โบราณเขาถือ ถ้าได้ยินเสียงใครเรียกชื่อตอนกลางคืน ห้ามขานรับเด็ดขาด เรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่ชัย คนขับรถส่งของที่ต้องขับผ่านเส้นทางลัดหลังวัดป่าเก่าแก่ทุกคืน วันนั้นฝนตกพรำๆ บรรยากาศวังเวงผิดปกติ สองข้างทางมืดสนิทมีแต่ป่ากล้วย จู่ๆ พี่ชัยก็ได้ยินเสียงแว่วมาตามลม ชัย ชัย เสียงนั้นแหบพร่า เย็นยะเยือก เหมือนดังมาจากเบาะหลัง แกนึกว่าเพื่อนแกล้ง เลยเผลอตะโกนกลับไปว่า ใครวะ ทันใดนั้น ไฟหน้ารถก็ดับวูบลงกลางทาง ลมพัดแรงจนต้นกล้วยไหวเอ็นน่ากลัว พี่ชัยพยายามสตาร์ทรถ มือสั่นเทา พลางเหลือบไปมองที่กระจกมองหลัง สิ่งที่เห็นคือเงาดำร่างท้วม ตาแดงก่ำ นั่งแสยะยิ้มอยู่ที่เบาะหลังรถแกเอง วินาทีนั้นแกทิ้งรถวิ่งหนีไม่คิดชีวิต กลับถึงบ้านไข้ขึ้นสูง จับไข้หัวกรวนอยู่สามวันสามคืน จำไว้นะครับ ถ้าคืนนี้คุณได้ยินเสียงเรียก อย่าเผลอขานรับเหมือนพี่ชัย แล้วคุณล่ะ เคยได้ยินเสียงเรียกชื่อตัวเองตอนดึกๆบ้างไหม